ครับหญ้าเด้อครับเนเปียเอ้ย หญ้าหวาน
หญ้าหวานอิสราเอล
สั่งได้เด้อครับท่อนละ2 บาท นี่10ท่อนครับ
สั่งได้นะคะ
ท่อนละ2 บาท10ท่อน20ค่าส่งต่างหากนะครับ ส่งเคอรี่ก็ได้
เวลาเอาตัวนอนแท่งๆนะสู้ มันจะเข่ากล่องนี่ได้
นี่ครับ หลายเลยครับสั่งได้ครับ ยามนี้หายากเด้อครับหญ้า <laughs> ซุ่มก็มีนะครับซุ่ม <laughs> บางกอกบางกุ้งครับกระต้อ <laughs> ตะกร้อ ตะกร้อ สอยบักม่วงมีเบิดครับ อุปกรณ์เกษตร ครับหญ้าหวานเพิ่นกำลังสับครับ เดี๋ยวเบิ่งต้นมันครับ นี่ครับ นะครับสั่งได้เด้อครับ เบี้ยบักนอกบักนาว ถ้าผ่านมาเขมราฐก็ ทักมาหากระเดิดน้อยเลยครับ ท่อน2 บาทครับท่อนยาวๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้แหละครับขอขอบคุณครับ